สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ วันนี้ผมมีเกมสนุกสนุกมานะครับ ก็คือเกม Tom and Jerry Chase นะครับ เป็นเกมเจ้าทอมจับเจ้าทอมจับเจ้าเจอรี่นะครับ คือเกมนี้เคยเล่นไปแล้วแหละ มีเกมสนุกสนุก อ่ะ โอเค ลงชื่อนะครับ เปิบ นักกระบี่ชุดขาว โอเค มีแค่นี้นะครับ ผมจะชอบมาพวกนี้ตลอดเลยนะครับ เพราะจะมาเอาของรางวัลครับ มีอะไรฟรีแน่นอน ไหน นี่ไงฟรี ปุ๊บ ฟรีใช้ทันที ว้าว สุดยอด คานิวาว ก็รวบรวม ยังไม่ได้เนี้ย ผมยังไม่ได้เลย รับก้อนหิมะ รับก้อนหิมะ ปื้มฟิวเจอร์มีอะไร ตรงเนี้ย ความน่าเชื่อถือ ว้าว โอเค อยากได้เจ้าแมวแล้วอ่ะ อ่ะ เป็นหนูไปก่อน ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดโห คนนี้เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย มาแล้ว ผมเป็นตัว เดี๋ยวนะ มันจำกัดจะไม่หมดหรอ เอ้ย ใช้บัตรทดลอง มี อุ้ย ได้ตัวละครไหม นักมายากล รุก อันนี้ติดตัว อาวุธ เหมือนเป็น ตัวนักมายากล <laughs> แล้วจะพูดอีกทำไม ก็รู้แล้วว่าเป็นนักมายากล อ่ะ ล็อกตัวละครแป๊บ เมื่อกี้เหลือแต่ผมใช่ไหมที่ลืมล็อกตัวละคร เมื่อกี้ยังดูสกินอยู่เลย เกมนี้สามารถเดินซ้ายและเดินขวา ก็กระโดดได้ แค่นี้นี่แหละครับ แล้วก็มีพวกนี้อีก มีพวก ที่มันเป็นอัปเกรด นี่สุภาพสตรีร่ำรวย ร่ำรวยนะเมื่อกี้
Tom and Jerry Chase.
<coughs> โอเค ตอนนี้ผมจะไปห้องนั้นนะครับ เขาเรียกว่าชื่อ เขาชื่อว่าอะไรนะ ห้องนอนใช่ไหม เฮ้ยต่อตรงนี้มันเป็น บอกไง เห็นนะชีสถูกค้นพบใช่ไหม นี่ชีส สำรวจแล้วเจอหนึ่ง เจอชีสหนึ่งอัน เจอชีสหนึ่งชิ้น เฮ้ย ไม่มีเค้กเลยเหรอ มันน่าจะมีนะเค้กอ่ะ เฮ้ย เจ้าแมวยังไม่มาอีกเหรอ ปึ๊บ ตึ๊ด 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 ไม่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  ไม่ไม่ไม่ ไม่ลงไปแล้ว เพื่อนยังไม่ได้สำรวจตรงนี้เลย เดี๋ยวผมขอไปสำรวจแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยยังหนึ่งอยู่เลย เนี่ยมันสองแล้วตรงเนี้ย ระบาย มันเหมือนการระบายสีมากกว่านะครับ ครับ
Move out and grab the cheese.
อ้าว ไม่นะ โอเคขนมหนู ชีส ว้าว โอ้ เวิบ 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 เฮ้ยคืออะไรเฮ้ยโอ้เท่มาก เขาไม่ได้ใช้มือจับครับ แต่เขาใช้ ไม้ ไม้ไม้ ไม้ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่นะไม่นะไม่นะมันอยู่ตรงนี้พอดีเลย เออ มาเร็วปึ๊บ นี่ เดี๋ยวมีการเอาหัวใจมาให้ทำไม นี่ ผลักไปผลักไปผลักไปเร็วๆเพื่อนผลักไปเร็วๆ โอเค โอ้โห ใช้อันนี้ดีกว่า ฮะ สุ่มเหรอ อ๋อดูว่าเราจะได้อะไร อ๋อ อันนี้ ไม่โดน เดี๋ยวไม่โดน อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวก่อนครับ ผมขอกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคุณก็อย่าจะปั๊บอย่าทำมือ อย่าทำมือโอ้ยกินอาหารแป๊บหนึ่ง โอ้ยโอ้ยจะ คือ เพื่อน เอาตรงนี้มันไม่ขึ้นเลย โอ้ โห เอ้ย save me save help me help me help โอเคเสร็จแล้ว อือ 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 ใช้ ปึ๊บเอา ไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้เอ้ยมีเค้กอยู่ข้างล่างอึ๊บ ได้กินเค้กอย่างอร่อยอร่อย อย่าทำผม กินเค้กเช่นเคย วับ เอ้ยนี่ เอ้ยเดี๋ยว ไปเลยโห ได้นี้เป็นบัตรสีฟ้า เมื่อกี้ผมได้บัตรสีฟ้าครับทุกคน ได้บัตรสีฟ้าแล้วเค้กมันอยู่ตรงนู้นหมดเลยไม่กล้าไปอะยังไงเนี่ย อ่ะใส่ไปก่อนเอาเข้าไปก่อน โอเคไปโผล่ตรงนี้ เดี๋ยว โอเคเพื่อนโอ้ย เจ็บ เพื่อนมาเร็ว เพื่อนลงมาลงมา นี่มาขนชีสกันขนชีสเข้ารังกัน มาเลย เพื่อนไปไหนโอเคเพื่อนมาแล้ว นี่ผัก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 เอาชีสเข้าไปเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนข้างหลังไม่ช่วยเลย รีบๆเร็วนี่มาช่วยสี่คนสี่คน นี่โอ้โหเร็วมาก เนี่ย เดี๋ยวต้องเตรียมชีส เจ้ากระต่ายมาออกมาเลย ฮะเจ้ากระต่ายคือ อ๋อช่วยหยิบของได้เดี๋ยว อ๋อเมื่อกี้ผมได้บัตร โอเครักษาเพื่อนรักก่อน อย่ารักษารักษา อุ้ย โอ้โอ้เมื่อกี้ผมโดนอะไร มันถึงไหมมันถึงไหม เฮ้ยถึง อ๋อ ปึ๊บไม่โดน2 1 0ปึ๊บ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  จานนี่ โหต้อง damage แรง damage ดูแรง เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอะไรติดอะไรติด เดี๋ยวกินอาหารแป๊บเอาแต่โอ้รักษา รักษา รักษา เฮ้ย โอ้ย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 กระโดดเข้าไปอยู่ในถังก่อน ปิ้ว นี่ กองไดนาไมต์ ปึ๊บกองไดนาไมต์ โห โอ้ โอ้เย้3 17 16 15 2พวกช่วยด้วย พี่ระเบิด ปูม เฮ้ย เย้ เหนื่อย โอ้เหนื่อยอะ เป็น SS เอ้าผมเป็น MVP เหรอ เฮ้ยผมเป็น MVP เหนื่อย ตอนนี้รู้สึกเหนื่อย ผมขยันมากเลยเหรอ เฮ้ยผมขยันมากเลยเหรอ เฮ้ยผมขยันมากอะจริงๆทุกคนดู ขยันประมาณคะแนนประมาณ 496 แสดงว่าผมอันนั้นมันมากอะขยัน กลับไปห้องโถงแป๊บหนึ่ง ไปล่าสมบัติแป๊บ โอเค ยินดีด้วยเขาได้รับไอเทม ขอดูตัวละครแป๊บ ตัวนี้ ขอดูก่อนมันมี skin อะไรบ้าง ตัวนี้เหรอ ฮะ เอ้าแล้วตัวเนี้ย เป็นร้านค้าลึกลับเหรอ โยนหุ่นยนต์หนู หุ่นยนต์หนูเอา ยิงซื้ออะไรไม่ได้เลยตอนนี้ เพชรก็250อะไรราคาที่มันถูกๆไหม โหราคาเท่ากันสองอันนี้ราคาเท่ากัน ไม่นะ โอเค ก็ จบไปแล้วนะครับกับเกมนี้นะครับโหเกมนี้ผมก็ว่าเหนื่อยอยู่นะครับแต่ก็สนุกนะครับเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ก็กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย